สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ เสาร์วันเสาร์แรกของเดือนมีนาคมพี่น้อง หลายท่านอาทิตย์ออกต่อนกนะครับ แต่ว่าทางภาคอีสานบ้านเฮาครับลมๆจักหน่อยว่าซั่นว่าทีมงานว่าอากาศบ่บ่ทันดีปานใดครับพุ่นล่ะอาเที่ยบ่ายๆอากาศดีเพิ่นสิไปต่อว่าซั่นเป็นหนาวๆลมๆจักหน่อยครับอยู่พี้ก็ลมครับ อากาศครึมๆอยู่สมุทรปราการ มื้อนี้ได้เอาเจ้าลำเพลินขึ้นคือเก่าแล้วพี่น้อง โอ้ เปิดพะเนียดนะครับ เปิดกรงหันหน้าใส่กันบ่ทันได้ไล่ซ้ำพี่น้องแล่นใส่กรงรถแล่นใส่พะเนียดรถนี่หว่าโมจะความคักแท้ซั้นดอกบ่ทันได้ไล่เลยครับบ่ทันเอาไม้เขี่ยซ้ำนกมันรู้จักจั่งใดบุนี่เอาสิเอาขึ้นนี่แหละครับพี่น้องต้นว่าหน้าหอพักนี่แหละอากาศครึมๆจักหน่อยมื้อนี้บ่ได้ไปทางอื่นหรอกครับแต่แต่ช่วงบ่ายว่างก็จั่งสิได้ไปเพราะเมื่อคืนนี้ผมกินบักแตงโมแล้วท้องบ่ดีพี่น้อง โอ้ยนอซั้นดอกก็เลยเมื่อยครับแต่นี่ก็พยายามพยุงร่างกายลงมาต่อนกเดี๋ยวนี้ใจมักเติบว่าเถาะเอาเมื่อวานได้แต้มหนึ่งครับมื้อนี้สิมีแต้มบ่ติดตามนำกันเด้อพี่น้องว่าแต่พะเนียดว่างครับย่างออกมาแม่นโลดปากเร็วคือเก่าตัวอยู่เทิงหลังคาที่ผมถ่ายนี่ครับตรงข้ามกับบ้านพักนี่เสียงใหญ่คารมดีเดะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิได้มันซั้นนี่จับอยู่เทิงหลังคาตรงมงอยู่นั่นโกโฮโก้โกโฮโกอยู่มื้อใดก็มื้อนั้นนะวะต่อสายไฟมันสิเข้าบ่ซั้นนี่ครับนี่เอาบ่บ่ลองก็บ่รู้แหล้วพี่น้องเดี๋ยวให้พะเนียดอ่าซานหักปรับระดับมาก่อนครับแทงขึ้นสายไฟนี่เพราะว่าเสิร์ชตบตูดอาจารย์เอออกไปแล้ว <laughs> แล้วสิยืมเพิ่นมากลับมาต่ออยู่ก็บ่จักดอกมื้อแลงมื้ออื่นนี่ครับโกโฮโกโกโฮโกอยู่พี่น้อง เสียงคู่เงียบ กำลังเหียก ว่าแม่นถืกอยู่ดอกพี่น้องดังตับอยู่ครับ ถ่ายบ่ทันนะ ผมคาอั่นก้มเก็บของอยู่หลังรถพอดี ขออนุญาตพาไปเบิ่งครับผม เอ้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วเรียนตับๆอยู่นั่น หมานแล้วครับพี่น้องครับ เก็บเยาวชนครับนี่อายุต่ำกว่าสิบแปดปี สำหรับ เจ้าลำเพลินนะครับนับสามพี่น้องนับสามโอ้หมานตะเสาแล้วครับวันเสาร์ เดี๋ยวสิใหญ่ไปใส่ทางหลังนี่ครับบาดนี้ หมานแล้วตัวนี้ก็สิปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติครับพี่น้อง บ่เอาดอกครับบ่เลี้ยงนะครับให้มันใหญ่ซะก่อน เป็นการต่อเชิงอนุรักษ์นะครับ เมื่อวานก็ปล่อยมื้อนี้ก็ปล่อยอีกคือเก่าแล้วครับ พี่น้องสังเกตตัวตนของเจ้ามิตรภาพเด้อ ผมว่าตัวใหญ่ที่สุด อยู่ดอกตั้งแต่นกผมเอาน้ำไอเตมานะครับตะกี้บักอังเปาใหญ่ๆก็ว่ามันบ่ใหญ่ส่ำบักนี้นะ ตัวนี้ใหญ่ครับ รุ่นซุปเปอร์เบนตัมเวทครับ <laughs> เอาขออนุญาตปล่อยเฉลยก่อนพี่น้องครับสิบาดเจ็บเนาะ ปล่อยเฉลยขึ้นสู่ธรรมชาติครับเอาไปบักละ บินในบ่นอกคือเจ็บใช่เนาะบัดนี้ ไป ไปแล้วครับ ย้ายมาใส่ต้นมะขามเทศครับพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นไม้สองครับสิมีแต้มบ่ เจ้าลำเพลิน ย้ายมาใส่สายไฟเบิ่งพี่น้อง เถนบ่ได้ใส่สายไฟโดนแล้วครับ เด้อสิเล่นบ่เล่นเด้อ เจ้าลำเพลิน กับคู่ต่อสู้ตีฮ้องกันแล้ว เรียบร้อย โอ้วันสิบโดดไปเสียงไงครับปิดตำนานแล้วครับ มันมาขันอยู่ดีโพด เอาเจ้าลำเพลินขึ้นบ่พอสิบนาทีพี่น้อง ปิดตำนานวักเสียงไงครับวันสิบ่ได้ไหม ดีใจหลายพี่น้องแห่งคิดอยู่ว่าสิไปยืมพะเนียดอัน เสือตบตัวน้ำอาจารย์เอมาจัดการมันเทนก็ได้ครับบ่เกี่ยว เรียบร้อยแล้วครับ เจ้าลำเพลินนับสี่ครับพี่น้อง แต้มที่สองของมื้อนี้ครับวันเสาร์ โอ้ของแท้เด้ออาจารย์นี่อาจารย์เต้ ของแท้เขาละ พักแล้วครับพี่น้องมื้อนี้พอแล้ว คนก็เมียครับเมื่อคืนบ่ได้นอนท้องบ่ดี สรุปแต้มมื้อนี้สองแต้มครับเจ้าลำเพลินนับสี่แต้มนะครับมาอยู่ตรงผมได้สามแต้มแล้วครับ ต่อสองมือ ต่อสามมือบ่ได้ขอผิดนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ท่านใดสนใจดินเอียดยังมีอยู่นะครับเด้อศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ โทรมาสั่งจองได้ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ